สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ วันนี้เราจะพามาดูสวนผักเล็กๆที่บ้านนะคะ เพราะช่วงนี้ที่เดนมาร์กจะเป็นหน้าซัมเมอร์ แต่อากาศก็ยัง ไม่ซัมเมอร์เต็มที่ไม่ร้อนเต็มที่ วันนี้ถือว่าแดดดีนะคะที่ออกมาตัดผักวันนี้ แล้วยังไงเราจะพาเข้าไปดูว่าในสวนผักของเรามีอะไรมั่ง ก็จะมีพริก มีผักบุ้ง มีต้นกะเพราค่ะ มีมะเขือเทศเล็กน้อย แล้วยังไงเดี๋ยว จะเก็บภาพไปให้ดูนะคะ รอติดตามชมค่ะ และนี่ก็คือต้นพริกนะคะ อันนี้จะเป็นพริกบ้านเราค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสุก อันนี้เป็นพริก เม็ดโตค่ะ ซื้อเมล็ดมันมาจากซูเปอร์ เราก็เลยเก็บเม็ดมันไว้ ก็เลยเอามาเพาะก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นพริกเม็ดโต นี่ดอกก็กำลังมา ความสูง อันนี้ก็ต้นกะเพรานะคะ กะเพราด้านใน มะเขือเทศ มุมนี้ก็ยังมี อันนี้ตำลึงค่ะ ตำลึงก็พอได้ทานอยู่นะคะ อันนี้ก็ พริก เม็ดโตพริกหยวก อันนี้เป็นผักฝรั่งค่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ซื้อมาครั้งเดียวที่มันกระถางเล็กๆ10 โคน ซื้อเสร็จใช้เสร็จแล้วก็เลยเอามาเสียบลงกระถางก็เลย ออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ แล้วนี่ก็ผักบุ้งอีก อันนี้ก็ต้นพริก อันนี้ก็โหระพา ไม่เท่าไหร่ นี่ก็ผักบุ้ง ไอ้นี่เป็น สตรอเบอรี่พันธุ์โคโรนานะคะ น้องที่รู้จักให้มา หลายต้น เราก็เลยเอามาเพาะ เดี๋ยวจะลงปลูก ก็ ดูราก ยาวแล้ว นี่นะคะ ใครบางคนที่ไม่รู้ก็ขอแนะนำว่า นี่คือรากของสตรอเบอรี่ที่เราจะไปเสียบลงดิน แล้วก็เป็นต้นใหม่ได้เลยค่ะ มันก็จะออกอย่างนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของมัน จะออกยาวอย่างนี้ไปเลย อันนี้คือพันธุ์โคโรนา ก็มีหลายต้นนะคะน้องเขาให้มา นี่ก็คือสวนเล็กๆค่ะอ๋อมีผักชีใบเลื่อย อยู่มุมนี้ รู้สึกผักชีใบเลื่อย จะอยู่อีกที่หนึ่ง นี่ก็กะเพรา อันนี้ผักแคล หรือคะน้าใบหยิกนะคะ อันนี้น้องคนรู้จักเขาก็ให้มาเขาให้ไอ้ก้านมันมาน้องเขาจะ เลิกปลูกเขาก็เลยเก็บรากไว้ให้เราเราก็เลยเอารากมาเสียบใส่ถังไว้ก็จะรอปลูกอีกทีหนึ่งหาที่ว่าจะปลูกตรงไหนอะค่ะ อันนี้ก็กะเพรา อันนี้ก็อะไรนะ ใบขึ้นช่ายตัด ไปทำกับข้าวเรียบร้อย นี่ก็คือสวนเล็กๆค่ะไม่ใหญ่ ไม่มีอะไรมากมายมีแค่ มีพริก มีผักบุ้ง มีกะเพรา มีโหระพาเล็กน้อย มีตำลึงมะเขือเทศ ก็คือผักที่เรากินจริงๆที่เราชอบกินจริงๆในชีวิตประจำวัน และนี่นะคะเวลาตอนที่เราไป holiday ไปพักร้อนไม่มีหรือไม่มีคนอยู่บ้านเราอยากรดน้ำต้นไม้ก็ซึ่ง คุณสามีก็ได้ทำแอปพลิเคชันไว้ให้ซึ่งก็ง่ายมากเราก็แค่สตาร์ทตรงนี้นะคะ สตาร์ทปุ๊บ น้ำก็จะมาทันทีเลย ก็จะง่ายมากเวลาเราไปเที่ยวเราไม่อยู่บ้าน หรือว่าเราอยู่ในบ้านเราขี้เกียจออกมาเรา ทำอะไรอยู่ก็ช่าง เราก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอเรากดสตาร์ทปุ๊บ เดี๋ยวน้ำก็จะมานะคะเดี๋ยวจะลองทดลองให้ดูนะคะ เริ่มเลยนะคะ มาแล้วค่ะน้ำ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะลดน้ำต้นไม้ให้เรานะคะเดี๋ยวจะใช้กล้องส่อง เนี่ยค่ะ ก็จะง่ายมากนะคะ